สวัสดีครับ ตอนนี้ก็เดินทางมาถึง อี พี สุดท้ายแล้วนะครับสำหรับในหัวข้อเรื่องนะครับ การรวมข้อมูลชนิดเดียวกันนะครับ ที่มันอยู่ในหลาย ๆ คอลัมน์นะครับ ให้มารวมอยู่ในคอลัมน์เดียวกันนะครับ อี พี ล่าสุดก็คือ อี พี ที่สองนะครับ ผมสอนในการใช้สูตร array formula นะครับ เพราะว่าจะเป็นการใส่สูตรลงไปครั้งเดียวนะครับ แล้วก็ให้โปรแกรมเนี่ยครับทำงานโดยการรวมข้อมูลนะครับเมื่อมีข้อมูลกรอกเข้ามานะครับ โปรแกรมก็จะทำงานอัตโนมัตินะครับ โดยดึงข้อมูลรายชื่อนักเรียนนะครับ ให้มาลงในคอลัมน์เดียวกันโดยอัตโนมัตินะครับ ทีนี้ปัญหาที่เราทิ้งไว้ก็คือสมมุติว่าถ้าโรงเรียนเราเนี่ยนะครับมีห้องเรียนหลาย ๆ ห้องเรียนนะครับ ออย่างเช่นโรงเรียนของผมเนี่ยมีทั้งหมด สิบแปด ห้องเรียนนะครับ หรือบางโรงเรียนอาจจะมีมากกว่านั้นนะครับ ซึ่งจะเห็นว่าการใช้สูตร if s นะครับ แล้วก็อ้างอิงคอลัมน์แต่ละคอลัมน์เนี่ยต้องอ้างเท่ากับจำนวนคอลัมน์นะครับ ก็คือเท่ากับจำนวนห้องเรียน ถ้ามี สิบแปด ห้องเรียนนะครับ ก็ต้องอ้างอิงถึงทั้งหมด สิบแปด คอลัมน์นะครับ ซึ่งการใช้สูตรแบบนี้ค่อนข้างจะมีปัญหาตรงที่หนึ่งนะครับ เราอาจจะ ใช้เวลาในการพิมพ์นานนะครับ สอง ก็คือความผิดพลาดในการพิมพ์เนี่ยมีโอกาสเกิดขึ้นสูงนะครับ ดังนั้นใน อี พี นี้ผมก็ยังคงใช้สูตรเดิมนะครับก็คือฟังก์ชัน if นะครับ แต่ว่านะครับจะมีเทคนิคเพิ่มเติมนะครับว่าถ้ามีจำนวนคอลัมน์หลายคอลัมน์นะครับ เราจะมีวิธีการใส่สูตรใน if เนี่ย if s เนี่ยนะครับใส่อย่างไรให้นะครับสะดวกและรวดเร็วที่สุด แล้วก็มีความถูกต้องนะครับที่เชื่อถือได้มากที่สุดนะครับ เดี๋ยวไปดูกันต่อใน อี พี สาม ได้เลยครับ ก่อนอื่นผมจะมายกตัวอย่างข้อมูลนะครับที่มีหลายหลายหลายห้องนะครับ ผมจะเอาข้อมูลตรงนี้มาดำเนินการละกัน แต่อย่าลืมว่าข้อมูลตรงนี้นะครับซึ่งผมตั้งชื่อไว้ว่าเป็นแท็บตรงนี้ database นะครับ ข้อมูลตรงนี้ได้มาจากการกรอกแบบฟอร์มใช่ไหมครับ ซึ่งถือว่ามันเป็นฐานข้อมูล ถ้าเป็นไปได้นะครับ เราไม่ควรมายุ่ง ไม่ควรมายุ่งกับในชีตนี้นะครับ ไม่ยุ่งไม่ควรมายุ่งกับในแท็บนี้นะครับ วิธีการของผมก็คืออผมจะสร้างแผนงานขึ้นมาใหม่นะครับ เป็นผมตั้งชื่อเป็น Data แล้วกันนะครับ Data Test โอเค ผมตั้งชื่อว่าเป็น Data Test นะครับ แล้วผมจะดึงข้อมูล ของฐานข้อมูลมาใช้ แต่ว่าผมจะไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับฐานข้อมูลเลยนะครับ ก็คือดึงข้อมูลมาจากแท็บ Database ตัวนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมจะขอดึงมาแค่ชื่อกับนามสกุล ก็คือถึงแค่คอลัมน์ S ละกันนะครับ ก็คือตั้งแต่คอลัมน์ A ถึงคอลัมน์ S นะครับ วิธีการเอาข้อมูลมานะครับ เราจะใช้คำสั่ง ตัวนี้นะครับ เท่ากับ import range นะครับ Import range นะครับ แล้วก็เครื่องหมาย ปิดวงเล็บให้มันก่อนนะครับ เครื่องหมาย double quote แล้วก็ตรงนี้ให้เอาลิงก์ของแท็บที่เป็นฐานข้อมูลมาใส่นะครับ ผมก็ไปที่ฐานข้อมูลนะครับ แล้วก็ ไป copy link นะครับที่อยู่ด้านบนนี้นะครับ คลิกขวา คัดลอกนะครับ แล้วเอามาใส่ตรงนี้ในเครื่องหมาย double quote นะครับ วางลงไป โอเค ในนี้จะเป็นการอ้างอิง แท็บนะครับ ข้อมูลของเรา ต่อไปก็คลิกเครื่องหมายคอมมานะครับ แล้วก็ใส่ double quote อีกรอบหนึ่ง ตรงนี้ให้ใส่ชื่อชื่อแท็บข้อมูล ซึ่งแท็บข้อมูลของเราที่เป็นฐานข้อมูลก็คือตอนนี้ชื่อ database นะครับ D A T A B A S E อ่าผม ใช้ database ถ้าคุณครูเป็นชื่ออื่นก็ก็เอาชื่อนั้นมาใส่ได้เลยนะครับ ชื่อแท็บไม่จำเป็นต้องเหมือนกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมการอ้างอิงชื่อแท็บต้องใส่เครื่องหมายตกใจตรงนี้นะเครื่องหมายอัศเจรีนะครับ โอเค แล้วก็ใส่ cell range นะครับที่เราจะเอามาซึ่งผมจะเอาข้อมูลมาตั้งแต่เมื่อกี้คอลัมน์ไหนนะครับ คอลัมน์ A ใช่ไหมครับ เอาข้อมูลมาตั้งแต่คอลัมน์ A ถึงคอลัมน์ S นะครับ คอลัมน์ A ถึงคอลัมน์ S ผมก็ ย้อนกลับมาใส่ตรงนี้ใส่เป็น เอ หนึ่ง นะครับ แล้วก็เครื่องหมายโคลอนถึง S นะครับ ก็จะเป็นการอ้างช่วงอ้างอิงช่วงข้อมูลที่เราดึงมา ก็คือเริ่มตั้งแต่แถวแรก เอ หนึ่ง แล้วก็ไปถึงคอลัมน์ S นะครับ กด Enter นะครับ รอสักครู่นะครับ โอเค ข้อมูลมาแล้วนะครับ คือปกติถ้า <coughs> มันจะต้องให้อนุญาตสิทธิ์ก่อนเนาะ แต่อันนี้ผมเคยทำไปแล้วมันก็เลยไม่ต้องขออนุญาต อ่า อันนี้จะเป็นข้อมูล ชื่อนามสกุลเด็กนะครับ ตั้งแต่แถวคอลัมน์ A จนมาถึงคอลัมน์ S นะครับ ทีนี้ภาระงานของผมคือต้องการ มารวมไว้ในคอลัมน์สุดท้าย ซึ่งเอาเป็นคอลัมน์ T แล้วกันนะครับ คอลัมน์ T โอเค ทีนี้จะเห็นว่าการเขียนสูตรตั้งแต่คอลัมน์ คอลัมน์ B คอลัมน์ C นะครับ เพราะว่าห้องแรกเป็นคอลัมน์ C นะครับ คอลัมน์ B เป็นชื่อห้อง ดังนั้นชื่อนามสกุลเด็กจะอยู่ที่คอลัมน์ C เป็นห้องแรก แล้วมาจบที่คอลัมน์ S นะครับ เราจะรวมชื่อมาไว้ในคอลัมน์เดียวกัน คือคอลัมน์ T เราจะเขียนสูตรได้ยังไง โอเค ทีนี้ถ้า <coughs> จากที่สอนเมื่อกี้นะครับ จะเห็นว่าเราต้องอ้างอิง ช่วงของคอลัมน์ที่เป็น ซี สอง ซี นะครับ ซี สอง ซี ใช่ไหมครับ ดี สอง ดี ไปเรื่อยจนถึง เอส สอง เอส นะครับ โอเค เราจะมีวิธีทำอย่างไรให้มันสะดวกแล้วก็ ผิดพลาดน้อยที่สุดนะครับ ผมจะเสนอวิธีนี้นะครับ ก็คือการใช้ Exel มาช่วยนะครับ อ่ะก็ เปิด Exel ขึ้นมานะครับ เปิด Exel ขึ้นมา แล้วก็ สิ่งที่ผมต้องการคือต้องการการรันตัวอักษรนะครับ เริ่มตั้งแต่ A B C ไปเรื่อยๆจนถึง Z นะครับ ซึ่ง ใน Exel เนี่ย ตัวอักษร A ถึง Z เนี่ยเขาใช้กำหนดด้วยตัวเลข หกสิบห้าถึงเก้าสิบ นะครับ ผมก็พิมพ์ หกสิบห้า หกสิบหก อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ลากไปเรื่อยๆให้จนถึง เก้าสิบ โอเคปึ๊บ อ่ะ เสร็จแล้ว จากนั้นนะครับ คอลัมน์ B นะครับ ผมให้ ผมจะเปลี่ยนตัวเลขเป็นตัวอักษรนะครับ ก็เท่ากับ char C H A R นะครับ C H A R น่าจะมาจาก character ที่แปลว่าตัวอักษรนะครับ โอเค เอ่อ แล้วก็ ไปเลือกตรงนี้นะครับ แล้วก็ปิดวงเล็บ enter นะครับ โอเค แถว อ่า แถวแรกก็จะเป็นอักษร A ใช่ไหมครับ ก็คลิกที่มุมแล้วก็ลากลงมาปุ๊บ อ่า จะได้อักษร A B C เรียงกันไปเรื่อยจนถึง Z เห็นไหมครับ โอเค ทีนี้เมื่อกี้งานของเราอยู่ตรงไหนนะครับ อ่า รายชื่อเด็กของเราอยู่ตั้งแต่คอลัมน์ C ใช่ไหมครับ อยู่ตั้งแต่คอลัมน์ C ไปจนถึงคอลัมน์ S โอเค งั้นแสดงว่า A B เนี่ยผมไม่ใช้นะครับ ผมก็ลบไปนะครับ ลบไปแล้วก็คอลัมน์ S ตัวนี้ผมก็ไม่ใช้ ผมใช้ถึงแค่ S นะครับ ก็ลบไป โอเค ผมใช้แค่ C ถึง S อ่ะ ทีนี้ สิ่งที่ผมต้องการคืออะไรครับ C สอง C ใช่ไหมครับ C สอง C ถ้ามันไม่ว่างให้มันไป ใส่ C สอง C อย่างเงี้ย แล้วก็อะไรนะ C D D สอง D ใช่ไหมครับ D สอง D D สอง D ถ้ามันไม่ว่างนะครับ ก็ให้ไปใส่ D สอง D เช่นนี้ไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ โอเค อ่ะ คอนเซปต์เราประมาณนี้นะครับ โอเค งั้นตอนนี้ผมให้มันพิมพ์ตัวนี้ก่อน อ่ะ ผมให้มันพิมพ์ตัวนี้ก่อน เครื่องหมายที่เราต้องการก็คือตัวนี้ อ่า ตัวนี้นะครับ ผมพิมพ์ใส่เข้าไปให้มันใส่ทุกบรรทัดเลย โอเค อ่ะ ทีนี้ผมก็สั่งให้มันรวมนะครับ อ่า ให้รวมอะไรดี อ่า ก็พิมพ์เท่ากับนะครับ ตัวนี้ปุ๊บ แล้วก็ C นะครับ แล้วก็พิมพ์ and แล้วก็ double quote ว่าจะให้พิมพ์ข้อความอะไร สอง นะครับ ให้พิมพ์ข้อความ สอง แล้วก็ double quote ตัวนี้ปิดเข้าไป แล้วก็ and and ตัวนี้ ปุ๊บ นะครับ หมายความว่า C สอง C ใช่ไหมครับ ตรงตรงนี้นะครับ โอเค ก็จะเป็น C สอง C ใช่ไหมครับ C สอง C แล้วก็ เราต้องการไม่ว่างใช่ไหมครับ and ตัวนี้นะครับ ไม่ว่างนะครับ และ แล้วให้ทำอะไรก็ double quote ให้พิมพ์เครื่องหมายคอมมานะครับ แล้วก็ไป เป็น ซี สอง ซี อีกรอบหนึ่ง and นะครับ C แล้วก็ and พิมพ์ สอง แล้วก็ and C โอเค น่าจะได้แล้ว ลองดู ติดตรงไหน อ๋อ ลืมเครื่องหมาย and ตรงนี้ปึ๊บ โอเคนะครับปึ๊บ ได้แล้วนะครับ อ่า ซี สอง ซี โอเค ผมลืมใส่ colon นะครับ เดี๋ยวผมเพิ่ม colon ไปหน่อย ซี สอง แล้วก็ลืมต้องมี colon ด้วย โอเค อันนี้ก็ต้องมี colon ด้วย อ่ะ มันก็จะได้แบบนี้แล้วนะครับ เห็นไหม มันจะเป็น ซี สอง ซี ใช่ไหมครับ ซี สอง ซี ถ้าไม่ว่างให้พิมพ์ ซี สอง ซี อ่า ทีนี้เราต้องการทุกอันเลย เราก็ลากลงมาครับ ปึ๊บ ได้แล้ว โอเค เนี่ยมันก็จะเป็นสูตรที่ถูกต้องที่เราไม่ต้องกังวล เอ๊ะ ฉันจะพิมพ์ครบไหมนะครับ จากนั้นทำอะไรครับ ตอนนี้มันยังเป็นอยู่ในรูปของสูตรนะครับ เราต้องแปลงมันให้เป็นข้อความโดยการลากคลุมทั้งหมด แล้วก็ copy นะครับ Ctrl C หรือคลิกขวาคัดลอก copy ก็ได้นะครับ แล้วก็วาง คลิกขวาอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็วาง แต่วางให้อยู่ในรูปของ value นะครับ วางอยู่ในรูปของค่า ก็คือตัวนี้นะครับ วางไปปุ๊บ วางหรือยัง วางแล้ว อ่ะ นะครับ เนี่ยครับ มันแสดงค่าตรงนี้เห็นไหมครับ ซึ่งทุกตัวก็จะเป็นลักษณะของข้อความหมดแล้ว โอเค แล้วไงต่อทีนี้ อ่า สูตรของเราต้องอยู่ในแนวนอนใช่ไหมครับ ต้องอยู่แนวนอนลักษณะบรรทัดเดียวกัน อ่า วิธีการก็ทำแบบนี้ครับ ก็ลากคลุมพวกนี้แล้วก็ copy นะครับ คลิกขวา copy อีกรอบหนึ่ง แล้วเราไปวางตรงที่ว่างที่ไหนก็ได้ ผมมาวางตรงคอลัมน์ F และ F ละกันนะครับ ผมวางตรงคอลัมน์ F นะครับ คลิกขวา แล้วก็วาง แต่เป็นการวางแบบ อ่าเขาเรียกอะไร วางแบบ transpose นะครับ ก็คือถ้าการวางแบบ transpose เนี่ย ถ้ามันเป็นคอลัมน์อยู่ มันก็จะกลับเป็นแถว แต่ถ้ามันเป็นแถวอยู่ มันก็จะกลับเป็นคอลัมน์ให้อัตโนมัตินะครับ อ่าผมวางแบบนี้ปุ๊บ แอบผมก็จะได้ละ นั้นผมก็จะได้สูตรพวกนี้มาอยู่ในลักษณะแถวเดียวกันนะครับ แต่สูตรพวกนี้ยังเป็นยังไงครับ ยังแยกคอลัมน์กันอยู่ อ่า ยังแยกคอลัมน์กันอยู่ ผมต้องการเอามารวมในคอลัมน์เดียวกัน เพื่อให้มันเป็นบรรทัดเดียวกัน อ่ะ วิธีการผมทำแบบนี้นะครับ ผมก็เลือกคลุมข้อมูลทั้งหมด ก็ใช้วิธีลากคลุมข้อมูลทั้งหมดนะครับ หรือใช้วิธีนี้ก็ได้ครับ คลิกที่เซลล์แรก กด Shift กด Ctrl กดลูกศรไปทางขวาปุ๊บนะครับ มันก็จะไปเลือกตั้งแต่ข้อมูลแรกจนถึงข้อมูลสุดท้ายนะครับ โอเค แล้วก็กด Copy นะครับ คลิกขวา แล้วก็ Copy นะครับ โอเค จากนั้นเราก็มีโปรแกรมเสริมอีกตัวหนึ่งก็คือ Notepad นะครับ พิมพ์ Notepad นะครับ N O โอเค ขึ้นมาละ ตัวนี้นะครับ Notepad นะครับ คลิกลงไป แล้วเอาข้อมูลที่เรา Copy เมื่อกี้มาวางใน Notepad นะครับปึ๊บ อ่า ได้แล้วนะครับ พอวางเสร็จแล้วปุ๊บ จะเห็นว่าสูตรของเราเกือบสมบูรณ์แล้ว เหลือนิดเดียวตรงที่ระหว่างตรงนี้นะครับ ระหว่างตรงเนี้ย จริงๆมันต้องเป็นเครื่องหมายคอมมาใช่ไหมครับ อ่า ย้อนกลับมาดูนิดนึง เห็นไหมครับตรงนี้นะครับ มันจะต้องเป็นเครื่องหมายคอมมาใช่ไหมครับ แต่ว่าของเราตรงนี้มันยังเป็นช่องว่างอยู่ใช่ไหมครับ วิธีการก็คือทำแบบนี้ครับ เราก็ต้องแทนที่ช่องว่างด้วยคอมมาครับ ก็คือ Ctrl H อ่า Ctrl H แล้วก็ตรงนี้คือใช้การเคาะ space bar หนึ่งครั้งก็ได้เพื่อแสดงให้รู้ว่าให้ไปค้นหาช่องว่างนะครับ ถ้าไปเจอช่องว่างให้แทนด้วยคอมมาก็พิมพ์คอมมาเข้าไปตรงนี้นะครับอ่าจากนั้นเราก็ใช้คำสั่ง replace all คือแทนที่ทั้งหมดนะครับ กดปุ๊บอ้าวไม่ขึ้นเอาใหม่ แสดงว่ามันหาไม่เจออ่ะอยากให้มันหาเจอผมก็มาตรงนี้แล้วกัน มาที่ช่องว่างแล้วก็ลากแล้วก็ copy ตรงนี้ครับโอเค มันจะได้หาเจอ copy ปุ๊บอ่ะแล้วก็ใส่มาใส่ในช่องนี้นะครับ Ctrl V เข้าไปอ่ะเอาใหม่นะครับ replace all อ่าเรียบร้อยโอเคนะครับ ตอนนี้สูตรของเราค่อนข้างสมบูรณ์แล้วเห็นไหมครับ ตัวอักษรพวกนี้เรียงกันแล้ว เหลือแค่เราเอาอะไรนะครับ เอา if s ไปใส่ใช่ไหม if error ไปใส่โอเคอ่ะทีนี้ผมกลับมาตรงนี้ผมเก็บไว้ก่อนอ่าผมกลับมาตรงข้อมูลของเราอ่าเรามาเริ่มเลยนะครับ เริ่มปุ๊บเราจะใส่สูตรที่คอลัมน์ T ใช่ไหมครับ ผมก็เริ่มใส่เครื่องหมายตรงนี้นะครับอ่าเท่ากับใช่ไหมครับ เท่ากับแล้วก็วงเล็บปีกกา เปิดปิดไว้รอเลยนะครับ แล้วก็ใส่ double quote เปิดปิดไว้รอ ข้อความตรงนี้ก็คือเราต้องการเป็นชื่อใช่ไหมครับ ชื่อ แล้วก็นามสกุลอ่าแล้วก็อย่าลืมออกมาเครื่องหมาย double quote แล้วก็จะใส่ semicolon นะครับอ่าต่อไปเราจะเริ่มใส่สูตรละ สูตรของเราจำได้ไหมครับ เราก็ต้องให้ if error ก่อน คือถ้าไม่เจอชื่อให้ว่างใช่ไหมครับ if error นะครับอ่า if error แล้วก็ปิดวงเล็บให้ก่อน โอเค แล้วก็ใส่อ่าเริ่มดำเนินการโดยใช้ array formula array formula โอเค ปิดวงเล็บนะครับ ถ้าตรง array formula ตรงนี้จะเป็นการค้นชื่อมาใส่ในคอลัมน์ T ใช่ไหมครับ แต่ถ้าไม่เจอก็คือคอมมาให้ว่างอ่าให้ว่างตรงนี้ ทีนี้กลับไปใส่สูตรตรง array formula ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น if s ใช่ไหมครับ if s โอเค ปิดวงเล็บให้มัน เงื่อนไขคืออะไร เงื่อนไขคือที่เราทำไว้เมื่อกี้ครับ อ่า ตรงนี้นะครับ ก็ Ctrl A Ctrl C นะครับ เลือกข้อมูลทั้งหมด Ctrl A หรืออ่าคลิกขวา Copy ก็ได้ครับ อ่า แล้วก็มาตรงนี้ เอาสูตรที่เรา Copy มาวางไว้ตรงนี้เลยครับ ฟึบ โอเค วางปุ๊บ อืม จะเห็นว่ามันมีการ อ่าเขาเรียกอะไรอ่ะ มันมีการเป็นบรรทัดใหม่เนาะ อาจจะมีการเว้นวรรคตรงนี้จะเป็นอะไรไหม เดี๋ยวผม backspace ไปทีหนึ่งโอเค อ่ะ แล้วกด enter ครับปุ๊บ รอสักครู่นะครับอ่ามาแล้วเห็นไหมครับ ตอนนี้ชื่อนักเรียนทุกคนจะมารวมอยู่ในคอลัมน์เดียวกันนะครับ ถ้าชื่อนามสกุลมารวมอยู่ในคอลัมน์เดียวกันแล้วแบบนี้นะครับ มันก็จะง่ายต่อการนำไปแสดงผลต่างๆนำไปแสดงผลใน Data Studio หรือว่าการสืบค้นชื่อนักเรียนก็จะสะดวกมากขึ้น เพราะมันอยู่ในถูกจัดอยู่ในคอลัมน์เดียวกันนะครับ หรืออการที่เอาไปอ้างอิงนะครับ ใช้ร่วมกับคำสั่งว่าถ้าเด็กกรอกชื่อซ้ำให้ลบข้อมูลเก่าที่ผมได้ทำคลิปที่แล้วไว้แล้ว ถ้าคุณครูสนใจก็ย้อนกลับไปดูได้นะครับ โอเค การดำเนินการกับข้อมูลแบบนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับหลาย ๆ ท่านนะครับ ทีนี้ข้อมูลในการนำสูตรในการนำข้อมูลมาอยู่ในคอลัมน์เดียวกันเนี้ยถ้าท่านผู้ชมมีสูตรอื่นที่สั้นกว่าหรือใช้ได้เร็วกว่า ก็ยินดีแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับ ที่ผมใช้สูตรนี้เพื่อให้มีทำความเข้าใจหลักการในการทำงานด้วยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงพอเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ